สถานการณ์การลงทุนเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรหลายอย่าง panic sell ลงมา
ใช่ยูโรโซนก็เริ่มแล้วนะของไทยเราก็ต่อคิวอยู่
ครับ วันพุธที่ผ่านมา
อืม
เนี่ยกนง.ลดดอกเบี้ย ratio ความน่าสนใจของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยใช้ตัว
อืม
indicator equity risk premium เนี่ย
อ่า
มันก็เป็นระดับที่ทำให้ตลาดหุ้นมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีก
น่าสนใจ
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง สวัสดีครับผมโอ๊ตธนธรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ 20:30 น.เช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัสเช่นเดิม
ครับผม
ก็ กลับมาพบกันหลังสงกรานต์เนาะเพราะ
อ่าใช่
เราก็มีช่วงงดไปใน
งดรายการมามีติ
ไปสัปดาห์ที่แล้วไปติดภารกิจกัน
ดธุระ ใช่
นะครับแต่ก็วันนี้กลับมาเจอกันเช่นเดิมก็ต้องบอกว่าโอ้โหสถานการณ์การลงทุนเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะพี่
ใช่ อ๋อต้องบอกว่าดูดีขึ้นด้วย
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรแฟนๆเราบอกเอ๊ะงั้นไม่ต้องก็ได้นะให้เซ็ตมันขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ดี
ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
นะครับก็ต้องบอกว่า จากเรื่องของ Trade War เนาะreciprocal tariff ที่โอ้โหคุณทำนี่ทำแตกตื่นกันทั้งโลกเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช็อตแบบ
ครับ โอ้โหสุด
panic sell ลงมา
ๆใช่
โอ้โหดัชนีหลายประเทศก็คือเปิด gap
ใช่เปิดแกปกันหมดเลยใช่
ไม่ใช่ขาขึ้นนะขาลง รวมถึง SET Index บ้านเราด้วยแต่ตอนนี้กลายเป็นกลับมาปิด
ใช่
gap แล้ว
ถูกต้อง
มันมีปัจจัยอะไรที่เป็นบวกเพิ่มมากขึ้นมั้งครับพี่
ครับผมก็ต้องก็ยอมรับเลยนะตอนที่ลงมาแรงๆเนี่ยก็คือเรื่องของการ ตัว tariff ที่มันมากกว่าที่คาดการไว้ที่ก่อนหน้านั้นประกาศกันไว้ที่ประมาณสัก
ครับ
15-25
ครับ
ปรากฏว่าออกมา 36 โอ้โหวันนั้นแน่นอนครับหล่นเลย
ตกอกตกใจกันหมดเลย
หล่นเลยทันที
ครับ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อยู่ได้ประมาณสัก เกือบหนึ่งอาทิตย์
ครับ
ก็ออกมาบอกว่าไอ้ตรงนั้นไม่ใช่แล้วนะมันไปไม่ได้หรอกนะฮะก็ยืดเวลาในการพูดคุยกันไป90วัน
นะครับก็ถือว่าเป็น
ก็ทำให้เด้งกลับ
มันผ่อนคลายขึ้น
ถูกต้อง นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เราหลายๆประเทศเข้าสู่เรื่องของการเจรจานั่นแหละนะเริ่มตั้งแต่ญี่ปุ่นมาอินเดีย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มายูโรโซนก็เริ่มแล้วนะของไทยเราก็ต่อคิวอยู่
ครับ
นะมันก็แน่นอนนะพอ เข้ามาพูดคุยกันเนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มผ่อนคลาย นะฮะแล้วก็ตัวเซ็นเด็กก็เริ่ม มีการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่อง
ครับก็พูดได้ว่าเห็นแนวทางในการเจรจา
ถูกต้องใช่ครับ
มากยิ่งขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแหละเพราะจริงๆเราก็มองว่า เขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์การค้าของโลกอ่ะมันคงไม่ได้แบบโอ้โหเปิดเสรีกัน แบบเหมือนก่อน 100% แล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยอเมริกากับจีนเนี่ยแหละที่เขามีประเด็นกันเนี่ยภาพเดิมๆหรือการทำการค้าแบบเสรีเหมือนเดิมเนี่ยมันคงจะเป็นไปได้ยากแต่จะ
ใช่
มีจุดลงตัวที่ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับ
มีจุดลงตัวตรงไหนเงื่อนไขนู่นนี่นั่นยังไง
ใช่แล้วก็จะมา Impact กับการค้าโลก GDP ของโลกแล้วก็ดิวดาวมาถึงประเทศเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ
นะครับไอ้พวกเนี้ย ทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยโหเราออก Research Paper เนี่ยเป็นระยะระยะอัปเดตให้เลย
โอ้ ใช่ใช่ถูกครับ
แล้วเรามีเขาเรียกว่าเครือข่ายสถาบันการเงินระดับโลกเนาะ MUFG เนี่ยโอ้โหให้ข้อมูลเรามาเราก็มาย่อยให้กับลูกค้าของเราอีกทีนึง
ครับ ให้กับ นักทุนใช่
ก็ติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยแต่ทั้งในเว็บไซต์ในอีเมลถ้าเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยโอ้โหได้รับกันอย่าง ทันท่วงทีแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ กลับมาถึงภาพในประเทศเราครับพี่กัสเราก็มีเขาเรียกว่าstory
ครับผม
หรือ sentiment event ใหม่ๆเนี่ยที่จะเข้ามาโดยเฉพาะในเดือนหน้าเนี่ยเดือนพฤษภา
อีเวนต์ใหญ่ อืม ใช่เลย
Thailand ESG X
X ด้วยนะต้องมี X ด้วยนะ
มี X ด้วย คือเป็นพิเศษอ่ะ
<laughs> พิเศษ
<laughs> เพิ่มลูกชิ้นหน่อย
<laughs>
นะครับก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีระยะเวลาเนี่ยประมาณ2เดือนเนาะก็คือเดือนพฤษภาแล้วก็ไปสิ้นสุด30มิถุนายนที่จะให้
2 เดือนใช่ครับ มิถุนาใช่
เนี่ยแหละมาซื้อ
ซื้อเพิ่ม
กองทุนแล้วก็มาลดหย่อนภาษีได้
หรือใครจะโยกหรือใครจะโยกจาก LTF เดิมคุณโยกมาก็ได้
ใช่ให้สิทธิ์ แต่เนี้ยมีเงื่อนไขรายละเอียดเยอะมากนะวันนี้เราคงไม่ได้ลง
แล้วแต่เลย
detail ทั้งหมดเพราะว่าถ้าคร่าวๆเนี่ยการสวิตช์การโยกมาจาก
ใช่
LTF เนี่ยต้องโอนทุกกองของ LTF ที่คุณถืออยู่นะ
คือ คุณห้ามขายอ่ะง่ายๆ
ห้ามขายแล้วก็คือต้องเป็นทุกกองจริงๆไม่ว่าจะอยู่กับบลจ.ไหนก็ตามต้องทุกกองเลยด้วยอะไรพวกนั้น
อืม ใช่ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนที่เป็นเม็ดเงินใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยไอ้กองที่เป็น
อืม
Thailand ESG X เนี่ยมันแยกจากกอง Thailand ESG นะพี่
XD ทีหนึ่งใช่ถูก
พูดง่ายๆก็คือให้สิทธิ์ลดหย่อน 300,000 Thailand ESG X แล้วก็ Thailand ESG เนี่ยปกติเนี่ยก็ให้อีก 300,000 ด้วย
ก็อีกใช่ถูกต้องครับ
แยกก้อนกันนะ
แยกกองกัน
นะครับแล้วก็อาจจะมี เงื่อนไขนโยบายการลงทุนในแต่ละกองในแต่ละ X กับตัวไม่ X เนี่ย
ไม่เหมือนกันด้วย
อาจจะมี detail ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกันด้วยช่วยใช่
บางกองให้ไปลงต่างประเทศได้
อืม
บางกองไม่ได้ลงต่างประเทศอะไรพวกนี้มันก็มี detail นิดๆหน่อยๆที่แตกต่างกันก็ยังไงเดี๋ยว
ครับผม นักทุนศึกษาข้อมูลดีๆ
ใช่ปรึกษากับที่ปรึกษาการลงทุนของหลักทรัพย์กรุงศรีก็ได้เดี๋ยวจะมีรายละเอียดทยอยออกมา
ครับ ใช่ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่พี่การบอกเนาะมันเป็น new money
แน่นอน
นะครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็จะช่วยเขาเรียกว่าไม่หนุนก็พยุงอ่ะ
นะครับ
นะครับ
ให้ตัวเซนเด็กเราเนี่ยไม่ถอยกลับไปที่เดิม
ใช่ นะครับแล้วมันก็จะมาแมทช์กับ สูตรสแกน
<laughs> อา
ในวันนี้ของเราด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
โดยใช้ตัวกรุงศรี Stock Expert เนี่ยเรามาสแกนสูตรที่เกี่ยวกับ Thailand ESGX กัน
ครับผม
นะครับก่อนไปถึงตรงนั้นครับพี่กัสใน SET Index บ้านเราเนี่ยยังมี เขาเรียกว่าข่าวดีไกลๆเหมือนกัน
ครับ
อย่าง วันพุธ ที่ผ่านมา
อืม
เนี่ยกนง.ลดดอกเบี้ย
อาใช่ถูกต้องครับ
นะครับ 0.25 หรือ 25 บิปเนี่ยตอนนี้ก็เป็น
1.75 ครับผม
1.75 แล้วก็มีแนวโน้มอาจจะลดได้อีกเนาะ
ลงได้อีกมีโอกาสนะมีโอกาสนะเพราะว่าหลายๆ
ในปีนี้
House เนี่ยนะครับก็
อืม
tone down ในเรื่องของ GDP บ้านเราลงมาแหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนแล้วมันต้องช่วยกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นภาคนโยบายการคลังนะหรือนโยบายการเงิน
อืม อืม ครับ
นะเพื่อช่วยให้ตัว GDP เนี่ยมันไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ
ใช่ นะครับแล้วก็ในเชิงของ พวก ratio ความน่าสนใจของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยหรือที่เรา
อืม
ใช้ตัว indicator ตัวหนึ่งก็ equity risk premium เนี่ย
อา
มันก็เป็นระดับที่ทำให้ตลาดหุ้นมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีก
น่าสนใจถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะหนุนให้ตัว Set Index เนี่ย ไปถึงแตะๆสัก 1,200 ได้ไหมพี่
ก็ลุ้นๆนะก็ลุ้นๆนะเพราะว่าเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ประเมินกันประมาณสัก20,000
อืม อืม เออ
ล้านอะบวกลบ
อืม ครับ
นะซึ่งก็ผมว่า20,000 ล้านอีกสักประมาณ20จุด
อืม
ก็ไม่น่ามีปัญหานะ
ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้
ก็ไม่น่ามีปัญหานะก็เอาเป็นว่าถ้ามีเงินเข้ามาตามที่คาดการไว้เนาะ20,000
เออ อืม
ล้านเนี่ย
ครับ
นะผมก็ว่า แถวๆ1,200ก็ควรที่จะไปได้อืม
อืม นะครับแล้วก็เอาเป็น step แรกแล้วกันเราไปถึงตรงนั้น
อืม
hit target แล้วก็เดี๋ยวมาว่ากัน step by step เนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยทั้ง2ปัจจัยในเชิงบวกนี้
ถูกต้องครับ
ทั้งเรื่อง Thailand ESGX ทั้งเรื่องการลดดอกเบี้ยของกนง.เนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่า short term positive
อาใช่ครับ
ให้กับตลาดหุ้นบ้านเรา
ใช่เลย
อ่ะทีนี้แน่นอนนะครับก็รายการของเราเป็นรายการ Educate การใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ในการลงทุนมากยิ่งขึ้นเราก็อยู่กับ กรุงศรี Stock Expert Application นะครับอ่ะเดี๋ยวหน้าจอขึ้นมาเลย
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็เขียวสดใส
แหม
นะครับ
นานๆจะเห็น10จุด10จุด2วันอย่างงี้นะชื่นใจ
อ่ะก็ ใช่ก็อย่างที่บอกครับหลังสงกรานต์มาเนี่ยเริ่มมี เขียวให้เห็นบ่อย
<laughs> อา <chuckles>
ขึ้น นะครับ แล้วก็ธีมในวันนี้ครับพี่กัสแต่ก่อนเราก็มาสแกนหาหุ้นที่อยู่ใน เขาเรียกว่า โมเมนตัมในเชิงบวกของ Thailand EGX กัน
อืมครับผม
นะครับก็แน่นอนครับเวลาเราจะเข้าสู่สแกนเนี่ยก็ คลิกไป ด้านบนตรงนี้นะครับเอานิ้วแตะไปขีด3ขีดด้านมุมบนนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อน
อา เข้ามาด้าน ล่างๆหน่อย
ลงมานะครับ
ครับ
ด้านล่างหน่อยนะครับเลือกเมนู Radar Builder ตรงนี้
Builder ครับ
นะครับกดเข้ามาได้เลย เสร็จแล้วก็กด ด้านบนนะครับ Add a new radar นะตรงนี้นะครับ จากนั้นครับพี่กัสคือแน่นอนครับไอ้พวกกองทุน Thailand EXG Thailand ESGX เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ลงทุนใน Big Cap แหละ
ใช่ถูกต้อง
นะครับก็โดยเฉพาะหุ้นในเซ็ตร้อย
ในเซ็ต100เราก็ assume ว่าเป็นเซ็ต100
ใช่ที่จะเป็น target ของกองทุนที่จะมาซื้อกันนะครับ
ใช่ครับ เพราะนั้นเราก็คลิกเข้าไป
เลือก ไป sub menu ที่ชื่อว่า
ที่ ตัว
set
เซต
จากนั้นนะครับ
เข้ามาที่เซ็ต100
เลือกเซตร้อยเข้ามาเลยเรากรองมาก่อน อันนี้ก็กรองมาแล้วนะครับหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต100 นะครับ
ครับผม
จากนั้นครับเราก็มาเลือกสูตรสแกนเพิ่มนะครับอันนี้เรากรองเป็นcriteria
ครับ
ไหนดีครับพี่ที่มันจะอยู่ในเงื่อนไข
จริงๆ จริงๆต้องบอกเงื่อนไขของตัว
อืม
ESG มันเยอะนะ
อืมอืมอืม
มันมีทั้งความมั่นคงความ
อืม
อะไรอ่ะมีรายได้มีกำไรเติบโตมั่นคง
อืม มีความยั่งยืน อะไรอย่างนี้
ยั่งยืน นะเพียงแต่ว่าโอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นมันไม่มีสูตรไหนสแกนได้ขนาดนั้นเราเป็นว่าเรามี
ครับ อืม ครับ
ดูที่โครงสร้างรายได้แล้วกัน
อืม
ดูที่รายได้เขาแล้วกันนะว่ามีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ครับ
เราก็ถือว่าแบบนี้เนี่ยมีความมั่นคงของบริษัทนะครับ
อ่า ตามก็คือ imply ว่า รายได้มันเติบโตเนี่ยก็สร้างความ
อ่า
มั่นคงยั่งยืน
ใช่
ได้ระดับหนึ่งก็อาจจะอยู่ใน
อ่า
target ตัวไหนนะครับ
อ่า เราไม่ได้มองที่กำไรนะต้องเน้นก่อนเรามองที่ตัวรายได้
อืม ครับ ตัวรายได้นะครับ
เพราะว่าเราเน้นเรื่องของ
อืม
บริษัทมีความมั่นคงนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกมาที่สูตรที่ชื่อว่า business growth ตัวนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกตัวนี้เลยนะครับเมนูที่3ด้านบนนะครับ
ครับผม อ่า
revenue growth T year Y นี่คือ year
ครับ
นะครับก็เลือกหุ้นที่ มีรายได้เติบโตติดต่อกัน3 ปี
3 ปี
นะครับพูดง่ายๆว่า ปีแรกก็มาปีที่2เนี่ยโตขึ้นแล้ว
โตขึ้น
ปี2ปีที่3ก็โตขึ้น
ก็โตขึ้น
ปี3 4ก็โตขึ้นอีก
ก็โตขึ้นอีก
3ปีติดต่อกันเลย
แสดงว่าบริษัทแบบนี้คงไม่ได้ฉาบฉวยแล้วแหละ
ใช่
นะมันต้องมาแบบมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
นะครับมีความ เขาเรียกว่าเติบโตด้านรายได้อย่าง
มั่นคง
มั่นคงระดับหนึ่งแล้ว
ครับผม
นะครับเรา
เดี๋ยวเราลองสแกนดูนะแล้วนักลงทุนก็จะเห็นชุดหุ้นว่าหน้าตาเป็นไง
โอเคกดเข้าไป จาก100ก็เหลือ35 ตัวนะครับ
35 นะก็จะเห็นเป็นหุ้นชุดใหญ่ๆแหละนะที่มี
เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ESG หมดแหละ
คุณหน้าคุณตากันดีคุณหน้าคุณตากันดีนะครับอันนี้ก็35ตัวก็ลองไป
ใช่นะฮะ
ไล่ดูกันได้แต่ทีนี้
ครับผม
แน่นอนครับยังไม่พอเราต้องกรองให้มันสโคปให้น้อยลงจะได้ทำการบ้านได้ง่ายขึ้น
ไม่พอครับไม่พอ ใช่ ง่ายขึ้นใช่ครับ
นะครับ นั้นเราเพิ่มเขาเรียกว่า ในเชิงโมเมนตัมในเชิง timing ของตัวราคา
timing ครับ
ที่มันเริ่มเขาเรียกอาจจะทำจุดแบบ reversal คือกลับตัวเล็กๆมาแล้วก็อาจจะยังไม่ได้สูงมาก
ใช่
ด้วยนะครับนั้นเราใช้เป็นอะไรดีครับพี่กัด
ก็คงจะต้องเอาพวกสัญญาณเทคนิคเนี่ยเข้ามาจับ
ครับ
นะครับก็เอาง่ายๆเลยนะตามที่เราคุยกันมาหลาย EP แล้วนะก็เราใช้ราคาหุ้นเนี่ยนะฮะมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสัก10วันก็ได้
ครับ อันนี้มันเหมือนเป็นจุดแบบเริ่มต้นเนาะ
พลิกตัวถ้าเป็นอยู่แนวโน้มลงมาเนี่ยแล้วคุณตัดเส้น10วันมาก็คุณเป็นไม้ต้นๆ
ครับ ใช่
ของการพลิกแต่ว่าถ้าเป็นโซนบนนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการย่อแล้วขึ้นต่อได้ นะครับ
นะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นไม้ต้นๆด้วยนะครับก็ให้เลือกไปที่สูตรที่ชื่อว่า
ใช่
crossover จากนั้นก็ เนี่ยมาเลือกได้เลยนะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยตัวไหนตัดกันเนี่ย ก็มาเลือกได้เลยตามที่ เราต้องการ
เราต้องการถูกต้อง
แต่ว่าณที่นี้เนี่ยเราก็ขอใช้สูตรเป็นเนี่ยครับ price ตัดขึ้นเหนือ EMA 10 วัน
10 วัน
ทางเทคนิคเนี่ยถือได้ว่า เริ่มทำ pattern การกลับตัวนะถ้า
ใช่ถูกต้องครับ
ตัดขึ้นไปแล้วยืนได้ด้วย อย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็เลือกมาเลย price above EMA 10 วัน อ่ะกดเลือกมาจาก35ตัว
เหลือ
เหลือแค่ 6ตัวแล้วโอ้โห
6 ตัว
แต่เป็น6ตัวที่เน้นๆนะ
ต้องบอกว่าดูดีนะดูดีทั้งทรงกราฟด้วยทั้ง
ครับ
พื้นฐานอะไรถือว่ามาได้
นะครับแต่ก็ขอ ignore ไปตัวหนึ่งก่อนแล้วกันช่วงสั้นอาจจะ
<laughs>
มีเรื่องเขาเรียกว่าผลประกอบการอาจจะยังไม่ค่อย perform เท่านั้น
ผลประกอบการออกมาไม่ค่อยดีนะแล้วก็โทนใน
นะครับ ใช่
ของโอวิวในช่วง Q2 ก็ยังอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ
ก็คือ BH
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเราติดตามเนี่ยบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยอย่าง
ครับ
analyst เราไปanalyst meeting แล้วก็ให้ภาพวิวมาเป็นโทนลบโทนบวกเนี่ยอันนี้เราจะรู้เลยว่าเอ๊ะตัวนี้ช่วงสั้นอาจจะต้องหลีกเลี่ยงก่อน
หลบๆนิดหนึ่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นBH เราก็เนี่ยคือได้มา6ตัวก็จริงแต่พอเรารู้ เขาเรียกว่า sentiment ของแต่ละตัวเนี่ยเราก็มากรองอีกทีก็ได้
หรือว่าจริงๆเนี่ยจะเพิ่มเติมให้ก็คือในส่วนของตัวพวกเนี้ยนะเราอาจจะต้องกดเข้าไปดูทรงกราฟอีกนิดนึงนะฮะ
ลองดูก็ได้ BH
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูครับผม
ลองดูกดเข้าไปใน BH ขอดูเนี่ยแนวนี้เลยเนี่ยโอ้โหนี่ก็จะ
ครับผมเนี่ยทรงเราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆลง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 ยังไม่เห็นการกลับตัวขึ้นที่ชัดเจนมากนะ
เนาะ ใช่ยังเป็น downtrend อยู่เนาะก็
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะตัว high ก็ถูกกด low ก็ มีโอกาสลงต่อ
ลงต่อใช่ เดี๋ยวลองดูตัวอื่นเปรียบเทียบ อย่างเช่น
นะครับ
BDMS ก็ได้ครับเป็นกลุ่มโรงพยาบาลลองดู
โรงพยาบาลเหมือนกันนะ
ครับ
โอเค
เห็นไหมฮะมันจะมีการย
เนี่ย
กส่วนท้ายๆนะฮะของกราฟเนี่ยยกขึ้น
นี่ โอ้โหอันนี้คือถ้าตีเส้น trend line นี่ชัดเลยเนาะ อันนี้ก็คือแบบ
<laughs>
ยก high ยก low ขึ้นมานะครับแล้วก็เนี่ยโอ้โหถ้าขึ้นไปเบรกพวกยอดสูงเดิมต่างๆเนี่ย high เดิมต่างๆนี่จะโอ้โห
ใช่ครับ ยอดไฮเดิมครับ ก็จะยิ่งสวย นะครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำการบ้านกันต่อก็ได้
ครับผม
แต่ทีนี้ครับพี่กัส ถ้าให้เลือกให้ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเอาสัก2ตัวก็ได้
สองตัว
ที่มองว่าอาจจะเป็น target ของเนี่ยThaiESGX
ครับก็แน่นอนอ่ะคือต้องบอก6ตัวนี้เป็นชุดที่เป็น Market Cap อยู่แล้วใหญ่ๆของเขาอยู่แล้วนะครับในแต่ละ
ครับ
sector เลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นแต่ว่าถ้าให้ผมดูทรงกราฟด้วยดูทั้งพื้นฐานที่ทางเรายังแนะนำให้ซื้อด้วยเนี่ย
ครับ
นะครับก็อาจจะมองเป็นตัว BDMS นะตัวแรก
ตัวแรกเมื่อกี้ดูไปแล้วตัวชาร์ต
ใช่ตัวที่ 2จะเป็น CPO
CPO
ครับ
CPO เนี่ยได้เรื่องกนง.ลดดอกเบี้ยด้วยนะเพราะเขาหนี้สูงหนี้เยอะ
ใช่ ใช่มีหนี้เยอะ
ก็จะได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ย
ใช่ครับ
ต้นทุนทางด้านการเงินก็ลดลง
ถูกต้องครับ
ลองไปดูชาร์ตกันนิดนึง
ทรงกราฟคล้ายกันนะ
โอ้เมื่อกี้ก็คล้ายๆ BDMS เนาะ
เนี่ย คล้ายๆ BDMS ก็คือมันจะค่อยๆยก
เนี่ย
หางขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่อันเนี้ยถือว่าเป็น low แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมา
ถูกต้อง
เนี่ยครับ อันนี้ก็ลองไป ทำการบ้านกันต่อในเชิงลึกได้นะครับ
ครับ จริงๆ Advance มันก็ได้นะแต่ว่าAdvance เนี่ยทรงกราฟเขาจะอยู่โซนสูงนิดนึง
ใช่จะโซนบนนิดนึงลองเข้าไปดู
ลองเข้าไปดูกัน
ลองเข้าไปดู
เนี่ยนะมันคือมันยกขึ้นมาละ
เนี่ย2 วันนี้มีเริ่มมีเบรกขึ้นมาเนาะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าใครชอบเบรกเล่นเบรก
Trend follow
ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่า
ใช่
ถ้าเรามองเราก็มองเรื่องของทรงกราฟอยู่เตี้ยๆ upside ก็สูงหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อันนี้ก็ไปศึกษาต่อกันดูได้นะครับ
ครับ
ไหนๆละ AOT อีกตัวเลยนะครับ
AT ก็เริ่มมียกขึ้นแต่ว่า
AOT
AT อาจจะมีติดประเด็นเรื่องของตัว King Power นิดนึง นะฮะว่าเอ๊ะมันตกลงจะพูดคุยกันยังไง
ครับ
หรือตกลงกันตรงไหนอะเนาะ
มันมีเขาเรียก overhang เนาะมันถูกแขวนอยู่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่ได้มีข้อสรุป
ใช่ ครับผม ใช่
โอกาสที่มันจะ perform ไปไกลๆมันก็
ใช่
ยากนิดหนึ่ง
เพราะนั้นถ้าจะเล่นตัวนี้ยังไงก็ต้องติดตามข่าวตรงนู้นนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ ส่วนมิ้นก็ เข้าใจว่าทางยุโรปวันก่อนมีไฟดับด้วยนะ
มีไฟดับใช่แล้วก็ในส่วนของยอดนักท่องเที่ยวช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อยชะลอตรงชะลอตัวลงมาเรื่อยๆนะครับก็อาจจะ
อันนี้ก็ ครับ
มองเป็นภาพของการ ซื้อสะสมมากกว่าเป็นซื้อสะสมมากกว่า
นะครับก็ ทั้ง6ตัวก็ลองไปทำการบ้านกันดูต่อได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆในวันนี้ที่
ครับ
เอามาฝากกันนะครับก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้ ช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีด้วยแล้วก็ทุกรายการของหลักทรัพย์กรุงศรีเลยนะครับ
ครับ
ยังไงก็เรียนเชิญมาเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีกันได้รับรองได้โอ้ benefit มากมายนะครับเรื่องบทวิเคราะห์การลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็แน่นอนเลยที่ปรึกษาการลงทุนผู้มีประสบการณ์มาแนะนำให้กับท่านด้วย
ครับ ใช่ครับแน่นอน
ครับ โอเคนะครับสุดท้ายก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง